สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นนี้กันนะคะ จะเป็นแบบว่าหีบสมบัติค่ะทุกคนมีโซ่คล้องนะคะแล้วข้างในเนี่ยเขามีดวงตาสีแดงด้วยนะคะทุกคนเป็นแบบว่าเหมือนดวงตาลึกลับอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้มีชื่อว่า Forbidden Treasure ค่ะ นั่นก็หมายความว่าเป็นหีบสมบัติต้องห้ามนั่นเองนะคะ map ที่เขามาแจกของฟรีนะคะทุกคนที่เราจะต้องเข้ามาเล่นเนี่ยจะมีชื่อว่า Solarpunk Simulator นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปค่ะ ในเกมนี้นะคะมันจะมีลักษณะการเล่นเหมือนกับ Pet Simulator นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นมาเนี่ยอาจจะพอนึกออกนะคะทุกคน วิธีการนะคะทุกคนเราจะต้องมีสัตว์เลี้ยงก่อนค่ะ อันนี้นะคะเราสามารถ equip สัตว์เลี้ยงค่ะทุกคนได้สูงสุดนะคะ สี่ ตัวค่ะ หากว่าใครนะคะเพิ่งเข้ามาเล่นเป็นครั้งแรกเนี่ยเรานะคะจะต้องมากดสัตว์เลี้ยงที่ตู้ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ จะมีทั้งหมด สอง ตู้นะคะทุกคน นี่ตรงนี้เลยนะคะ จะมีตัว E ให้เรากดค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากดนะคะก็จะได้สัตว์เลี้ยงมาค่ะ ซึ่งหากว่าใครนะคะอยากได้ไอเทมเพิ่มเติมอีกเนี่ยเรานะคะจะต้องมีไอเทมกลมๆนี้นะคะ ทุกคนเพื่อมาเปิดสัตว์เลี้ยงนะคะ โดยในการเก็บนะคะ เราสามารถเก็บได้จากการทำลายหีบสมบัตินะคะที่อยู่บนพื้นค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้เจ้าตัวกลมๆนี้มาค่ะ เป็นไอเทมนะคะที่ใช้ในการเปิดสัตว์เลี้ยงค่ะ ต่อมานะคะทุกคนวิธีการที่จะรับของฟรีเนี่ยที่เป็นหีบสมบัตินะคะ เรานะคะจะต้องปลดล็อกด่านต่างๆค่ะทุกคนให้ครบทุกด่านเลยค่ะทุกคนไปจนถึงด่านสุดท้ายเลยนะคะ เราสามารถวาร์ปไปที่ไกลๆได้ด้วยนะคะทุกคนเพียงแค่กดที่ปุ่มด้านซ้ายมือค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีแบบว่าเป็นชื่อนะคะของสถานที่ที่เราจะวาร์ปไปค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่เราวาร์ปมาถึงค่ะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นแบบว่ามีหีบสมบัติต่างๆค่ะทุกคนเป็นด่านใหม่ค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนเราจะต้องไปปลดล็อกด่านข้างหน้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีถั่วนะคะประมาณ สามแสนสามหมื่น กว่านะคะทุกคน ข้างหน้าเนี่ยเป็นด่านค่ะที่เราต้องปลดล็อกค่ะ การปลดล็อกนะคะ เราจะต้องใช้ถั่วให้เพียงพอนะคะ ตามที่ตัวเกมกำหนดค่ะ อย่างด่านนี้นะคะทุกคนก็ใช้ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าค่ะทุกคน เราก็กดที่ตัว E นะคะ แล้วก็กด yes ค่ะพอถึงด่านถัดมาค่ะทุกคนเขาจะมีแบบว่าเป็นหีบสมบัติใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน เรานะคะสามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้ด้วยค่ะ เอาสัตว์เลี้ยงนะคะทุกคนมากดที่หีบสมบัตินะคะทุกคน เรานะคะก็จะได้แบบว่าพวกเม็ดถั่วนะคะแล้วก็เป็นเพชรด้วยค่ะ เวลาที่เราปลดล็อกด่านใหม่ๆนะคะทุกคนมันจะมีตู้ใหม่ๆให้เรากดสัตว์เลี้ยงใหม่ได้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีแบบว่าเป็นเม็ดถั่วนะคะ ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกข้างหน้ากันนะคะ เรานะคะก็จะเดินไปใกล้ๆค่ะ แล้วก็ไปกดที่ตัว E นะคะ แบบนี้แล้วก็กด yes ค่ะ ก็จะเป็นการปลดล็อกด่านเรียบร้อยนะคะสำหรับกำแพงถัดไปค่ะทุกคนเขามีเขียนคำว่า fix to unlock นะคะทุกคน คือเรานะคะจะต้องไปซ่อมของที่อยู่ที่พื้นค่ะ จะเป็นที่ teleport นะคะ หากว่าเราซ่อมสำเร็จค่ะทุกคนเรานะคะ ก็จะปลดล็อกกำแพงนี้ได้ค่ะ ในการซ่อมนะคะ เราจะต้องเดินมาใกล้สิ่งของค่ะ แล้วเรานะคะจะต้องใช้เพชรจำนวน สองพันห้าร้อย เพชรนะคะ ในการซ่อมค่ะ ซึ่งเมื่อเรากดซ่อมสำเร็จนะคะทุกคนเรานะคะจะได้รับแบชค่ะมาที่ด้านขวาล่างแบบนี้นะคะทุกคน พร้อมกับของฟรีซึ่งเป็นหีบสมบัติด้วยค่ะ ข้างหน้าตรงนี้นะคะมันจะมีเป็นหีบสมบัติค่ะ ซึ่งก็จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะคะนอกจากหีบสมบัติฟรีนะคะทุกคนในแมปนี้เนี่ยเขานะคะยังมีของฟรีอีกสามชิ้นให้เรารับกันค่ะ ทุกคนนะคะยังสามารถรับได้อยู่นะคะ โดยเรานะคะก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะคะจำนวนสามคลิปค่ะ ทุกคนสามารถตามไปดูได้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์ทั้งสามคลิปนะคะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก่อนที่ทุกคนนะคะจะเล่นมาถึงด่านนี้เนี่ยทุกคนนะคะจะสามารถรับของฟรีได้สองชิ้นก่อนเลยนะคะ ซึ่งในคลิปเหล่านั้นเนี่ยได้มีการอธิบายวิธีการเล่นเกมนี้นะคะทุกคนละเอียดกว่านี้นะคะ ทุกคนสามารถตามไปดูได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย